ดีครับทุกคน
ครับ
สแตมฮัลโหล
อะไร
วันนี้เรามาอยู่ใน Poppy Playtime ใน Roblox
ป๊อป เพทาม
chapter 1นะทุกคนเพราะว่าผมเล่น chapter 2กับ chapter 3ไม่เป็น แล้วผมเล่นเป็น
ฉันเล่น chapter เป็ด
เออ แต่ว่า chapter 3มันโคตรยากเลยอะทุกคน
เพื่อนมานี่มานี่
นี่ เก็บแล้ว แล้วเราก็ไปห้อง cafeteria นี่ ห้อง power อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ห้ องไฟ เออ ห้องนี้นี่หว่า คือแบบถ้าคลิปนี้มีเสียงกรี๊ดก็ขออนุญาตนะทุกคน เอ็งเปิดดิ
เดี๋ยว
กด เออ แต่ว่า
ฮากิวอกกี้
มา
ฮาจิเวติ
อู้มูหัวฮ่าฮ่าฮ่าโยเฟนทากี้ฮากิวากิ มันยังยืด
เฮ้ย มันเอาติดไม่ได้อ่ะ
เออ ทีนี้ก็ ฉันทำให้แล้ว ฮักกี้ก็จะหายตัว วู้ งั้นไปยืนแทนฮักกี้ดีกว่า My name is ฮักกี้ ฮาเกียวาเกีย ยูเฟนโนเลนดูพับมูหัวฮ่าฮ่า โอเค ท่านผู้ชมแบบน้องๆแบบเริ่มบวยกันแล้วมา
ฮากิวอกกี้
ทุกคนเราจะเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ
ฮักกี้ฮักกี้ แตะมือหน่อยแตะมือหน่อยลืมไว้ลืมไว้
แตะมือหน่อยฮักกี้ฮักกี้แตะมือหน่อย โอ้อะไรวะฮักกี้จะไปต่อฮักกี้กันนะทุกคนเราจะไปต่อฮักกี้ เปิดดิวะ
เอ๊ะ
เปิดดิ กดเปิดดิเออจบ ฉันไปเปิดประตูด้านล่างก่อน เออ
ฮากิวอกกี้
เขาทำเหมือนจริงมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยนั่นไงฮักกี้
ฮะ
ฮักกี้ปิดประตูหนี
ไหนวะฮักกี้อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ฮักกี้เปิดประตู
เปิดประตู
แล้วฮักกี้ก็เปิดประตูหนี
เปิดประตูตรงไหนวะ
ตรงข้างๆ
จริงเหรอ ฮักกี้มาดิฮักกี้มามาดิวู
กูเก็บไม่ได้
เดี๋ยวเราไล่ตามเราจะได้ยินเสียง
เพื่อนเอ็งลงมาเก็บสิฉันเก็บไม่ได้
ทำไมวะ อ่ะฉันไปเก็บ
เก็บให้หน่อย
ได้เลยได้เลยผมเป็นเซียนอยู่แล้ว เซียน Poppy Playtime chapter 1โอเคฉัน
ตรงนี้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เก็บได้หมดแล้วฉันเก็บหมดแล้ว ฉันเก็บหมดแล้ว
ไม่เอามาตรงนี้ด้วยมานี่
เออกำลังไปเนี่ย
ไอ้กัปตันมึงไม่ฟังอะไรเลย
เพื่อนอย่าลืมนะว่ากูถ่ายคลิปอะนี่กูใส่ละนี่ใส่เนี่ยกูเก็บครบแล้ว เอาทำไมกูเห็นมึงยืนค้างอยู่เนี่ย ไอ้แตมฮัลโหล
ก็กูค้างไง
เอา
ก็กูค้างไง
อ่ะทุกคนไอ้แตมมัน
เย็บ
บอกแล้วว่ากู
ว้าว
เอาครบ เออมึงแบก คือแบบถ้าเราคลิก เราก็ด้วยดี
เอ๊ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราทำ puzzle กันนะทุกคน โอ้ย
ตึ้งตึ้ง
แล้วก็ไปเอาไปพันตรงด้านบน
ตึ้งตึ้ง
เออนั่นแหละ เร็วเร็วรีบไป แล้วทางไปมันไปทางไหนวะ
ซิงเกิลซิงเกิล
มันไปทางไหนแต่ ไปทางอูกาสกาสกาตรงนั้นเลยนะเนี่ย มาแล้วฮาฟู
ไม่
กาสกาสกา
ว้าวบันทึก
กำลังบันทึกนะทุกคนปาไปปั่นไฟกัน จำได้ว่าเองหลุดตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บ อยากแกล้งฮักกี้
มันทำไม่ได้เพื่อน
เอ็งหยิบดิ
มันหยิบไม่ได้ นะ เขาไม่ได้ทำให้มันสามารถหยิบได้เพื่อน แต่ว่าในเกมจริงมัน
แหว ม
แต่ว่าในเกมจริงเขาทำได้ไงแต่ว่า มันก็เหมือนเกมจริงอยู่นะทุกคนไอ้แต่เลย
มันจะ อยู่เนี่ย
กูตก เพื่อนเองระวังนะเองต้องดึงท่อด้วยนะเองอย่า
เอ๊ะ
บอกแล้ว
ลืม
<laughs> ไฟฉายเรานี่ก็แบบ
สว่างจ้าเกิน
ต้องดูด้วยนะทุกคนช่วยกันดูหน่อยนะเออกูดึงก่อนเออ กูดึงแล้ว โอเค
ฮากิวากิ
เอ็งระวังพื้นนะอันนี้คืออะไรวะ
เก็บก่อน
เทปเอ็งเอาไปใส่ด้านล่างดิ เอาใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. Factory?
Playing with toys when I was young.
อันนี้เขาสอบถามกันนี่
So straight for my bedroom floor.
เดินไปแล้วฟังด้วย
เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรช่างมัน
ไม่เป็นไร เราไม่ได้จำเดินมาเพื่อฟังเสียงนั้น
ใช่
เดินผิดทาง
เดี๋ยวฉันทำทางฮะเดี๋ยวฉันดูทางฮะ นี่ พัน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 ให้มันมีไฟ มันปล่อยได้ไหม
พันยังไงวะ พันยังไงอ่ะเพื่อน
โหไม่น่าให้เองมาเก็บเลย
เอ๊ะ
โอเคเดี๋ยวฉันไปทำเอง What the hell What the
กูเล่นในแท็บเล็ต เพื่อนมือกูยาวจัด
เราตัดไปตอนเราเริ่มใกล้เสร็จนะทุกคนให้เราปั่นไฟเสร็จ ได้แล้วทุกคนไฟกำลังมาเพื่อน เนี่ยมาแล้ว ไฟไม่ได้มาเพื่อนมาไฟตรงนี้มันมาแล้ว ไฟด้านบนมันไม่มาโอ้โหอะไรวะ โรงงาน Poppy Playtime ของเราแล้วทุกคน เอา
เออ
คน อ่ะสับคันโยกฉันไม่สับอีกที่ สับละ โอเค
ทำไมมันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยทำไมมันเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่รู้ ใครมาหู้ ใครฟังอีสานออกก็ฟังเลยนะทุกคนเพราะว่าบางครั้งผมก็พูดอีสาน แล้วไอ้แบบไอ้หุ่นอันเนี้ยมันมองตามฉันอะ มองตามเองแล้วมันก็มองตามเราอะ เฮ้ยมานี้ เมื่อไหร่จะมาวะ
หลบหลบ
ที่นี่ไปล่อฮักกี้มานะเพราะว่าเรากูเป็นเจ้าของคลิปก็ เหมือนเดิม เรา นี่แหละทุกคนช็อตนี้แหละ แล้วกรี๊ดนะเพื่อน มึงกล้าไหมไอ้แต่มึงกล้า ไหม
I don't know.
มึงไปนะมึงไปคนเดียวแล้วกูไม่กล้า มึงก็รีบวิ่งมาเด้อ ทุกคนตอนนี้หัวใจผมเต้นตึกตึกตึกตัก เชี่ย
เฮ้ยวับมาได้ไง
เดี๋ยวเพื่อนรีบวิ่งมึงต้องรีบดิมึงรีบ อะไรวะ อะไรวะทุกคน
เรามาผิดทาง
เชี่ย
เรามาผิดทางเพื่อน
เขาบอกลุกขึ้น
อู้จ้าซะเหลือเกิน
แล้วกูไปทางไหนไม่รู้กูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งอย่างเดียวกูวิ่งอย่างเดียว เพื่อนติดเพื่อนติดช่วยด้วย ทุกคนไม่รู้นะว่าผมอยู่ไหนตอนนี้เอ๊ะ ทุกคนเราวิ่งผมไม่รู้นะว่าผมอยู่ไหน เพื่อนมึงรอกูด้วยสิ ทุกคนผมตายสองรอบแล้วอ่ะ ไอ้แต่มึงนำไปก่อนเลย โอ้ คลิปนี้ผมอาจจะแบบ อันนี้หน่อยนะ เชี่ยกูวิ่งก่อนเลย กูวิ่งตัดตีน
โนว่าดีเด้อ
ไอ้ตัวลายสลายอะไรเดโรเย่เย่เย่ ฟันเดอะกาส
ที่ตกลงไปแล้ว
โอเค แต่ว่ากูไปไหนก็ไม่รู้ เพื่อนมึงอยู่ไหนอ่ะ กูหามึงไม่เจอ
อยู่ตรงกับป๊อปปี้แล้ว
เอ้าทำไมมึงไม่รอกูวะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
กูยังอยู่ในท่ออยู่เลยเนี่ย กูอยู่ในท่อเนี่ย รอกูด้วยดิ มึงรอกูอยู่ตรง ฮักกี้ตกลงไปตรง
กูแหลก
แต่กูไม่ได้เจอ cutscene อะ
เลย
กูไม่ได้เห็น cutscene โคตรโคตรเสียใจ โคตรโคตร
กูไปแล้ว
รอกูก่อนสิหูอะไรมา
รออยู่
คลิปนี้อาจจะจบไวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราแบบเรามาถึงตรงนี้แล้วกูกำลังไปเพื่อน กูกำลังวิ่งสุดสุดกำลัง โอเค กูมาแล้วเพื่อน กูกำลังไปเนี่ย กูกำลังขึ้นบันไดมาแล้วฮักกี้มันตกแล้วใช่ไหมมันเหมือนของแท้เลยใช่ไหม
ใช่
หมูหัวฮะโหทุกคน เดี๋ยวเราจะมา
เปิดประตูหน่อยเพื่อน
ทำไมวะทำไม กูเห็นมึงเดินค้างวะ
เนี่ยฉันอยู่ตรงนี้
ไหน กูเห็นมึงค้างอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรแล้วทุกคนก็ ผมก็แบบเราจะมาต่อ chapter 2อะนะทุกคน แต่ว่า chapter 2 มา
ฉันอยู่ข้างๆเองเนี่ย
อ๋อแต่ฉันไม่เห็นอะไม่เป็นไร ทุกคนคือ
แล้วฉันก็กำลังเซ็ตวอลนายอยู่
<laughs> ผีเกย์กูเจอผีตุ๊กตาแล้วกูยังต้องมาเจอผีเกย์อีกเหรอ ทุกคนบอกเลยว่าแบบคลิปนี้คือแบบบอกเลยว่าเมามันมากเลยนะ โอ้เชี่ยโอเค ทุกคนป๊อปปี้อ่ะ
เล่น chapter 2ต่อ
โอเค แต่กูโดนเตะออกเพื่อน เยี่ยมทุกคน คลิปนี้จบแล้วนะ ไอแตมบอกลาทุกคนหน่อย เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP part 2กันนะทุกคน เป็นเล่น Poppy Playtime กับไอแตมนะทุกคน
โดนเตะเหมือนกันเพื่อน
เออ จะมีสอง part นะทุกคนก็คือ part แรกจะเป็นEP 1เลย ก็คือ Poppy Playtime chapter 1นะทุกคน โอเค ตามบอกลาทุกคน เจอกัน part 2ทุกคน
เจอกันเลย